ครับผมกลับมาพบพ้อกันคือเก่าครับกับอ้ายตั้มสไตล์ ชาแนล มื้อนี้ครับ มีปลาหมึกมาฝากครับผม ปลาหมึกสองตัวครับผม ตัวกำลังพอดีกินครับนี่ครับปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกครับ สองตัวเลยครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ มาครับบ่พูดพร่ำทำเพลงครับผมมื้อนี้มา ออเดิร์ฟน้อยๆ ปลาหมึกย่าง ฮ้อนๆเลยครับ อืม มาลองกันเลยครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม อืม มื้อนี้แนวอาหารทะเลนะครับผม หนวดครับ แต่หนวดหัง จะแข็งได้ครับ น่าจะย่าง โดนไป อันนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาแต่ร้าน ร้านขายปลาหมึก อืม คุยแบบพริกให้เบิ่งนะ ครับ จับมาสองตัวเลยครับ <coughs> สองตัวใหญ่ๆเลย แต่ย่างแล้วคือหดนั่นเด้ กับแกล้มสั้นดีนะครับเนี่ยปลาหมึก จี๊ดจ๊าดดูครับ น้ำจิ้ม หาปลาหมึกกระดองบ่มีครับผม ก็เลยได้ปลาหมึกไส้นี้มา ก็เลยเอามาจัดให้เบิ่งก่อน มื้อหน้าครับผมปลาหมึกกระดอง ตัวใหญ่ๆเนาะ น่าเดี๋ยวหาปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆมา กินทุกเบิ่งครับผม จังได้ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ช่องน้อยๆช่องนี้ หนวดครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำ ครับปลาหมึกสองตัว หาปลาหมึกกระดองง่ายๆบ่ได้เบิดครับเกลี้ยงเลยอาหารทะเล เหลือแต่ปลาหมึกก็ได้ จัดปลาหมึก ย่างสองตัวมา เฮ็ดให้เบิ่ง คลิปหน้า ว่ากันใหม่ครับว่าจะไปหาอิหยังมา เฮ็ดให้เบิ่ง จั่งใดก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องน้อยๆช่องไอ้ตั้มสไตล์ชาแนลนี้นะครับผม ช่องกำลัง ตั้งโตครับกำลังหัดกินหัดเฮ็ดอยู่ครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เบิ่งให้แหน่นะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ